มาถึงฉากสำคัญของเรื่องแล้วนะคะสำหรับละครฟอร์มยักษ์คู่กรรมซึ่งทางรายการ Entertainment Update ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากแฟนๆกันค่ะ ฉากใหญ่ฉากไฮไลท์ในวันนี้เป็นฉากที่จำลองเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองก่อนญี่ปุ่นจะแพ้สงครามโดยมาทิ้งระเบิดที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยงานนี้ก็เลยต้องใช้นักแสดงเข้าฉากมากมายเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงอุปกรณ์ special effect ระเบิดต่างๆอีกมากมายเพื่อความยิ่งใหญ่สมจริงค่ะ
ดีๆไว้นะ
ในการถ่ายทำวันนี้ถึงแม้จะดึกดื่นแค่ไหนทั้งนักแสดงผู้กำกับและทีมงานก็ไม่หวั่นพร้อมเต็มที่และมีพลังเต็มเปี่ยมค่ะ
เลยตะโกนเรียกหมอ แล้วนี่ก็นี่ก็ชักชักชักก็เลยกลัวนี่ตกใจเลย อะไรก็ว่าไปหมอก็วิ่งเข้ามาดูนะ
และพี่สันผู้กำกับของเราต้องอธิบายบทบาทให้กับเคสุเกะนักแสดงญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่าค่ะ
เหมือนปลาโดนทุบหัว แล้วก็ตาย แล้วก็ตายไป ตาย
มาถึงฉากสำคัญฉากสะเทือนอารมณ์ของใครหลายๆคนกับฉากโกโบริต้องโดนระเบิดค่ะ แต่ดูเหมือนบรรยากาศจะไม่เป็นใจควันเยอะไปซะหน่อยพี่บีของเราเลยล้มฟรีค่ะ
สามสอง
เมื่อโกโบริจะต้องโดนซากกองไม้ทับงานนี้พี่บีก็ต้องนอนนิ่งๆให้ทีมงานช่วยเอากองไม้ทับอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เจ็บปวดทรมานอยู่ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบว่าได้ยินคนโกไอ้อังสุมารินมันตะโกนอ่ะโกโบริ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 อะไรก็ไม่รู้ทุกอย่าง
แต่คนที่เหนื่อยที่สุดก็เห็นจะเป็นอังสุมารินนี่แหละค่ะเพราะว่าต้องรื้อกองไม้ออกขนาดแค่ซ้อมหนูนายังหมดแรงเลยล่ะค่ะ
ตามนั้น
แล้วก็มาถึงฉากที่ขยี้หัวใจทีมงานและนักแสดงในฉากสุดท้ายของเรื่องซึ่งก็ทำเอาน้ำตาคลอกันไปเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะ ครั้งนี้ทีมงานและนักแสดงต่างทุ่มเทการถ่ายทำอย่างเต็มที่แฟนๆละครพลาดไม่ได้กับฉากประทับใจพร้อมกับร่วมเสียน้ำตากับอังสุมารินได้ในตอนจบของคู่กรรมวันอังคารที่ สิบหก เมษายนนี้ทางช่อง ห้า เวลา สองทุ่มสิบนาทีค่ะ
รอชาติสุดท้ายที่เราได้เป็นคู่กัน